ก็กราบสวัสดีนะครับผม วันนี้อยู่กับช่องfulk Sayhæknetfrlนะครับผม วันนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะครับผม แล้วก็เจอกันแล้วก็ผมจะมีแอปนะครับผมมาแนะนำทุกคนก็แอปเน็ตฟรีเช่นเคยนะครับผม รหัสนี้ผมยังไม่ได้ให้นะครับผมผมยังหาไม่ค่อยเจอนะครับผม แล้วก็จะมีแอปตัวนี้นะครับผมเน็ตฟรีตัวนี้ผมไม่รู้ว่ามันชื่ออะไรเนี่ยครับผม มันเป็นภาษา อะไรไม่รู้อ่าออกไปวะ เนี่ยครับผม แล้วผมก็ไม่มีเน็ตนะผมจะเปิดเน็ตให้ดูก่อนทุกคน นะครับทุกท่านนี่นะครับผม ก็เข้าไปนะครับผม ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับผม นี่ อาจจะค้างนะครับนี่ครับนี่ มันก็จะแบบนี้ ถ้าอยากถามว่าผมใช้โปรอะไรนะผมใช้โปรโซเชียลนะครับผม ใครที่อยากสนใจโปรนี้ผมจะ
รหัสโปรนี้ไว้นะครับผมนะ เนี่ยผมมันก็ดูไม่ได้แล้วก็ไม่ต้องสนใจมันนะฮะ แล้วก็มาเข้าที่แอปเลยครับผม นี่ครับเข้ามาแล้วรอสักครู่นะครับผม แอปมันก็เป็นหน้าตาอย่างนี้ครับโอ้โหเฮ้ยผู้หญิงโคตรจังสวยเลยครับทุกคน ผมพูดเล่นนะครับผมนี่ก็จะประมาณนี้นะครับผม ดูจากหน้ามันก็ไม่มีอะไรจะ สงสัยมากกว่านะแล้วเราก็ นี่ครับผม นี่ก็จะเป็นเซิร์ฟมันนะครับทุกคนให้ทุกคนกดเข้าไปเลย ปึ๊บมันก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้อันนี้ ใช้สามเครือข่ายนะผมนะครับผม เนี่ยผมก็ใช้ได้สามเครือข่าย แล้วก็จะมีของ เอ เอส แล้วก็ ดี แท็ก แล้วก็ของ True นะครับผม ก็จะประมาณนี้แหละมันไม่มีอะไรมากหรอกแอปตัวเนี้ย เนี่ยผมแล้วผมจะลองเข้า เซิร์ฟหนึ่งก็ผมจะเข้าลองเซิร์ฟนี้แล้วกันนะฮะ เนี่ยผมจะลองเซิร์ฟนี้แล้วกัน คลิกเข้าไป แล้วก็ แล้วก็อัปเดตกดตัวนี้นะครับผมนะครับ ปึ๊บกดเริ่ม ดูการเชื่อมต่อครับผม อ่าเฮ้ยไม่ติดถ้าไม่คุณไม่ติดนะครับผมผมก็เปลี่ยนดูนะครับผมเปลี่ยนเซิร์ฟนะครับว่าอันไหนมันจะติด แอปตัวเนี้ย อันนี้ก็ไม่ติดอีกเลย ติดไหมติดไหมเนี่ยอันนี้ติดละติดไหมติดไหม ก็ติดนะครับผม มาดูกัน เข้า YouTube กันเลยทุกคน ทุกท่านทุกท่าน เห็นไหมครับผม เออผมลืมด้วย ลืมวัดเน็ตให้ดู มาเข้าที่วัดเน็ตผมก็กราบขออภัยท่านมาณที่นี้ด้วยนะครับผมนะ มาครับ รอสักครู่นะครับผม ทุกท่าน สักครู่สักครู่ โอ้ จะได้ถึงสองไหมเนี่ย สองเมกอะไรเนี่ย โอ้โห ดาวน์โหลด แปดจุดหนึ่ง อัพโหลดล่ะ เท่าไหร่ อัพโหลดก็สนานะครับผม นี่ครับผม ดาวน์โหลดก็ ศูนย์จุดแปดหนึ่ง แล้วก็อัพโหลด สองจุดยี่สิบเอ็ด นะครับผมนะ แต่ ping อ่ะ โอ้โห ping โคตรสูงเลยครับทุกท่าน นี่ครับผม ping อย่างสูงอ่ะ เอาละ เราจะเข้าไปดู YouTube กันนะฮะ ทุกท่าน มา เข้ามาดูกันเลย ก็ถือว่าโหลดเร็วอยู่นะ นี่นะฮะ นี่ครับ เราจะไม่ดูนะครับผม ในอยู่ในนี้นะผม ผมจะดูช่องของผมนะครับผม เพื่อไม่ติดลิขสิทธิ์ใครนะฮะ เข้ามาครับผม เข้าที่ช่องผมนะครับ เนี่ยผมก็เออ ฝากกดติดตามช่องผมด้วยทีนะครับผม ให้มันถึงพันหน่อยนะครับผมนะ ถือว่า สนับสนุนผมด้วยนะครับผมนะ แล้วผมจะมา คลิปแรกของผมนะครับผม นี่ครับผม ผมนี่ก่อน
กราบสวัสดีสวัสดีนะครับทุกคนวันนี้อยู่กับช่อง
ลองเสียงนิดนึงลองเสียงนิดนึง นี่ครับผม
ฟุก Sayhæknetfrl นะครับผมนี่ผมก็
อันนี้ก็คุณภาพของมันนะฮะ
ขออภัยนะครับผมผมเปลี่ยนช่องใหม่นะครับผม
ขั้นสูงขั้นสามร้อยเรามาดูนี่กันดีกว่า
ขอโทษนะครับ
ประมาณนี้นะ
วันนี้ผมก็จะมี
นี่ครับผม
ซอฟต์แวร์ครับผม นี่ก็จะมีแอปแอปนะครับผม
ถ้ายังไม่ได้ดูคลิปนี้ก็เข้าไปดูแล้วก็
แอปมาแนะนำทุกคนนะครับผมแอปตัวนี้นะครับผม
ลองไปใช้แอปที่ผมให้ดูนะครับผมแอปตัวนี้นะครับผม
ผมไม่รู้มันชื่ออะไร อ่านอังกฤษไม่ออกนะครับ
ตัวนี้
นี่นะครับผมทุกคน
นี่ผมมันก็ดูได้นะทุกคนนะ
ตัวนี้นะครับผมเอาออกมาไง
นี่ไง
นี่ครับผมลองคลิกเข้าไปเลย
แต่ผมไม่รู้ว่ามันจะเล่น
หน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม
เกมอะไรได้ไหมก็ ลองไปใช้กันดูนะครับผมว่าจะเล่นเกมได้ไหมหรือยังไง
นี่ครับผมอยากให้ทุกคนมาดูเซิร์ฟกัน นี่ครับผมเซิร์ฟ
ถ้าได้ไม่ได้ก็
เข้าไปครับ
คอมเมนต์ให้ผมด้วยแล้วกัน
นี่ครับผมอันนี้ มีทุกเครือข่ายครับผม
นี่ครับผมนะ
ก็จะมีของ เอ เอส นะครับผม เอ เอสนี่
นี่แหละครับคลิปผมก็ประมาณนี้ก็ขอ โฆษณาคลิปตัวเองนิดนึงนี่ครับผมนะ ก็ประมาณนี้นะครับผมนะ แล้วเขาดูตัวแอปกันเลยครับทุกคน ตัวแอปกันเลย นี่ครับผมแอปมันก็จะเป็นลองกดยกเลิกกันยกเลิกการเชื่อม แล้วเราก็เข้ามาที่เซิร์ฟเวอร์ นี่ครับผมเซิร์ฟมันก็จะมีของทูแค่ประมาณนี้นะ อ่าเฮ้ย นี่ครับผมนะ นี่ครับประมาณนี้แหละ ห้าเซิร์ฟ แล้วก็ห้อง ดี แท็ก ก็จะมี อยู่ห้าเช่นกัน แล้วก็ห้อง ดี แท็ก ก็มีอยู่ห้าอันนี้ อันนี้ก็เป็นเซิร์ฟของสิงคโปร์ อันนี้ก็เป็น เอ เอส นะทุกคน ก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม และใครชอบแอปตัวนี้นะผม ผมจะทิ้งไว้ใต้ล่างคลิปเช่นเคยนะครับผม และใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่ง ติดตามผมด้วยครับผม เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่นะครับผม วันนี้ เจอกันผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม